เนื่องจากรถมันต่ำมากนะครับเข้าไฟนิดเดียวพอนะครับระวังฟาวนะครับ ออกตัวเป็นเวลา RT นะครับชิงไฟ เอาละครับแมคลาเรนออกก่อนครับ
โอ้โหย
แมคลาเรนออกก่อนครับ
เอาแล้วครับโอ้โหเฟอร์รารี่แรงนะ
อุ้ย แมคลาเรนออกก่อนครับ
แรงจริงครับ แรงจริงครับ
201 เข้าก่อนด้วยครับ
โอ้ยท้ายก็แรงฮะ
201เข้าก่อนด้วยครับ แล้ว
เอาแล้วครับ ท้ายยังไงครับโอ
402ตัดก่อนด้วยครับ
้ย รู้สึกว่าถอนก่อนแล้วนะครับแมคลาเรนครับ
เรียบร้อยเฟอร์รารี่
เฮ้ยโอ้
เอเค
ย มีเซ
เฮ้ย
นะฮะ
เฮ้ย
มีกินขวานิดนึงครับเมื่อกี้นี้ได้เสียวเลยครับ
เฮ้ย แมคลาเรนออกก่อนนะ เฮ้ย
แต่รู้สึกว่าจะถอนนะครับจะถอนคันเร่งก่อนนะครับ
คิง จัดเต็มให้คุณที่รักทุกท่านนะครับในรุ่นนี้นะฮะ กับ เฟอร์รารี่และแมคลาเรนนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วครับผม
ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับ เข้าไฟ stage ที่เรียบร้อยครับ โอ้ย ออกไม่เหมือนเดิมนะฮะ
เฟอร์รารี่หรือแมคลาเรนครับ
โอ้
เวลามันอยู่ที่
ย
19 กับ 20 ครับเฟอร์รารี่วิ่งไปที่
ทิ้งค่อนข้างไกลฮะ
19.0 แมคลาเรน 19.5 เฟอร์รารี่ชนะครับผม
ทิ้งไกลเลยครับ
ไอ
สินสอด